สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนร้านก๋วยเตี๋ยวเจี๊ยบ เชิญยิ้มต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตลกชื่อดังที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานสำหรับเจี๊ยบ เชิญยิ้มหรือเฉลิมปานเกิดปัจจุบันอายุ 47 ปีซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็มีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามชมมากมายเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นละครภาพยนตร์และอื่นๆมีแฟนคลับติดตามทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยทีเดียวเพราะเขามักจะสร้างความสุขให้กับหลายๆคนได้เป็นอย่างดีช่วงหลังๆมานี้แฟนๆไม่ค่อยได้เห็นผลงานของเขาสักเท่าไหร่แต่ก็ยังมีเห็นไปออกรายการต่างๆบ้างเห็นผ่านสื่อบ้างและวันนี้ทางเราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศร้านก๋วยเตี๋ยวของเจี๊ยบที่ตั้งชื่อว่าเตี๋ยวเต็มตีนซึ่งร้านตั้งอยู่บ้านศักดิ์นรินทร์บ้านเลขที่ 88/9 หมู่ที่ 4 ถนนเลียบคลอง 4 ธัญบุรีปทุมธานีบรรยากาศร่มรื่นใกล้ชิดธรรมชาติบริเวณโดยรอบร้านเต็มไปด้วยต้นไม้ใบหญ้าเขียวขจีโต๊ะนั่งทานก็เป็นไม้เข้ากับบรรยากาศตกแต่งด้วยร่มสีขาวข้างร้านติดกับคลองลูกค้าสามารถชมวิวสวยๆได้ตามสบายเลยครับส่วนอาหารของทางร้านก็มีหลากหลายเมนูไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวเท่านั้นต้มแซ่บแสบซวงน้ำซุปแซ่บตีนเปื่อยรสชาติจัดจ้านหากไม่ทานเผ็ดทางร้านมีแนะนำเป็นตีนกระเทียมเมนูแปลกแต่หน้าตาดูน่ากินมากๆเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าช่วงนี้กิจการของเจี๊ยบกำลังไปได้ดีมากๆเลยทีเดียวมีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดแม้ว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิด -19 ที่แพร่ระบาดหนักก็ยังสามารถขายได้ดีแต่อาจจะไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อนมากสักเท่าไหร่ท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ